คุณผู้ชมค่ะและจากการเพิ่มการกระจายน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะก็ทำให้จังหวัดลพบุรีสระบุรีอยุธยาที่อยู่ด้านท้ายของเขื่อนจะต้องเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่ความกังวลทั้งการเพิ่มขึ้นของน้ำวิถีชีวิตของชาวบ้านแล้วก็ตลิ่งที่สุ่มเสี่ยงที่อาจจะพังลงมาวันนี้ค่ะเราตรวจสอบนะคะสถานการณ์กันกับคุณสุรัตน์ธนูศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 10 ผู้ที่ดูแลพื้นที่ดังกล่าวนี้สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะแน่นอนล่ะค่ะตอนนี้ได้มีการประกาศไปแล้วว่าจะมีการปล่อยน้ำเพิ่มเติมในส่วนของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทีนี้การปล่อยน้ำมีขั้นตอนในการปล่อยหรือว่ากำหนดการปล่อยยังไงบ้างอะคะ
ก็เรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า โดยปกตินะครับ เราก็จะมี แผนนะในการปฏิบัติงานอยู่แล้วนะครับโดยการติดตามสถานการณ์น้ำนะติดตามสภาพอากาศ แล้วก็ดูปริมาณน้ำในเขื่อนนะซึ่งถ้าหากมีความจำเป็นจะต้องระบายน้ำนะครับทุกครั้งที่มีการก่อนจะระบายน้ำนะ ก็จะมีหนังสือนะครับแจ้งเตือนนะครับไปยัง ผู้เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านนายอำเภอท่านนายกเทศบาลนายกอบต.นะครับตลอดจนประชาชนนะฮะโดยมีกลุ่มไลน์นะมีทั้งสองส่วนคือต้องเป็นหนังสือด้วยแล้วก็ส่งเป็นทางการและส่งในไลน์นะครับซึ่งโดยปกติเราจะแจ้งก่อนล่วงหน้านะแจ้งก่อนล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งระยะทางเนี่ยจาก ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับไปยังพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราก็มี จำนวนชั่วโมงฮะในการเดินทางของน้ำอย่างเช่นตลาดต้นตาลนะครับที่อำเภอเสาไห้สระบุรีนี่ห่างจาก
ค่ะ
ท้ายเขื่อนป่าสักประมาณ87กิโลเมตรทีนี้ก็ระยะทางการเดินทางของน้ำเนี่ยกว่าจะถึงตลาดต้นตาลก็ประมาณ20ชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นครับผม
ทีนี้ประชาชนเขาเกิดความกังวลกันไหมคะเอาจริงๆผู้ที่อยู่ท้ายเขื่อนท้ายน้ำที่เขาจะต้องรับสถานการณ์แบบนี้ทุกปีทุกปีถือว่าเกณฑ์การปล่อยน้ำมันมากหรือว่าน้อยจากปีที่ผ่านๆมาคะ
ผมกลับเรียนอย่างนี้ครับณวันนี้เนี่ยนะจากข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาท่านรองนายกท่านพลเอกประวิตรนะท่านลงมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะท่านก็ แจ้งสถานการณ์รายงานนะครับว่าณวันนี้ทางจังหวัดสระบุรีนะครับทางปภ.นะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการซักซ้อมนะเตรียมพร้อมนะในการรับสถานการณ์นะครับแต่ว่าณวันนี้นะผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า
ครับ
ค่ะ
สถานการณ์น้ำเขื่อนป่าสักนะฮะณวันนี้มีปริมาณน้ำอยู่ 50% นะครับ
อืม
50% นะฮะเราจุได้960ล้านนะฮะตอนนี้เรามีความจุของน้ำในอ่างอยู่483ล้านนะครับหรือว่าประมาณครึ่งหนึ่งนะครึ่ง
ครับ
อืม
หนึ่งของอ่างครับผม
ค่ะ
ก็ถามว่าน่ากลัวไหมก็ไม่น่ากังวลนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับเพราะว่าทางสทนช.เองทางกรมชลประทานเองนะทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านปลัดกระทรวงทางท่านอธิบดีนะก็ห่วงใยนะครับโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีก็ฝากนะกำชับทุกหน่วยงานนะให้ ติดตามสถานการณ์แล้วก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะกำหนดพื้นที่เสี่ยงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในสถานการณ์ที่จะมีการคาดการณ์ว่าจะเกิดฝนอย่างเช่นในปลายสัปดาห์นี้ไม่ใช่ปลายสัปดาห์สิ้นเดือนนี้นะในปลายเดือนเนี่ย
ค่ะ
ทางกรมอุตุนิยมก็คาดการณ์ว่าจะมีร่องมรสุมเนี่ยพาดผ่านภาคกลางนะก็จะผ่าน แถวเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพราะฉะนั้นนะครับณวันนี้นะตั้งแต่วันที่
อืม
9 สิงหานะครับ9 สิงหานะ11 สิงหา15 สิงหานะทางโครงการผอ.เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับท่านก็ได้ทำหนังสือนะครับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะทางผอ.ที่เกี่ยวข้องนะครับ ตลอดจนประชาชนนะว่าจะมีแผนการระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะครับจาก800
ค่ะ
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็จะ เป็น280ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในประมาณ
อืม ค่ะ
สิ้นเดือนนะประมาณวันที่28นะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับก็คือระบายเรื่อยๆ ชั่วโมงหนึ่งก็จะเพิ่มสัก20ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ถามว่าปริมาณน้ำจะมากไหมนะฮะผมกราบเรียนงี้ว่าปริมาณน้ำความจุลำน้ำเนี่ยนะฮะของแม่น้ำป่าสักเนี่ยสามารถรองรับได้ถึง800ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าเราปล่อยเต็มที่นะตามที่คาดการณ์เนี่ยณเวลานี้นะครับที่ว่าคาดการณ์ว่าจะปล่อยเนี่ยสูงสุดก็ประมาณ280หรือประมาณสัก300นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเพียง 35% นะหรือคิดว่า1 ใน
เท่านั้น
3ของแม่น้ำครับผม
ค่ะ ผอ.ค่ะทีนี้ในส่วนของการปล่อยอะค่ะที่ดูเหมือนว่าเราเป็นไปตามขั้นตอนก็จริงแต่ว่าในส่วนของกระแสน้ำที่ลงไปอย่างเสาให้ท่านบอกว่า87กิโลเมตรมันมีความสุ่มเสี่ยงไหมคะจากกระแสน้ำที่ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็อาจจะไปกัดเซาะตลิ่งที่มันอาจจะพังลงมาหรือว่าระดับน้ำที่มีการเปลี่ยนแปลงท่านได้มีการตรวจสอบไหมคะ
ครับ ในส่วนนี้นะครับก็ จากการที่ประชุมร่วมกับทางปภ.ทาง กรม โยธาธิการและผังเมืองนะครับทางปภ.ทางจังหวัดและผู้เกี่ยวข้องก็เฝ้าระวังนะให้การเฝ้าระวังนะ
ค่ะ
แล้วก็ ทางจังหวัดเองทางโยธาจังหวัดนะครับทางท่านรองนายกเนี่ยก็ให้นโยบายว่าในกรณีนี้เราจะเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะแล้วก็มีแผนงานนะที่จะ ทำเขื่อนให้ในจุดที่อ่อนไหวที่มีปัญหาทางด้านนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ผมเรียนว่าเราเองนะ การเพิ่มขึ้นของแม่น้ำเนี่ยนะมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ่า
นะครับแล้วก็จะมีการเตือนล่วงหน้านะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่น่าวิตกแล้วฮะแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ ทางกรมชลประทานก็ไม่ประมาทนะณวันนี้
จ้ะ
ทางสำนักงานชลประทานที่10เองนะกรมชลประทานก็สั่งการให้ ตั้งศูนย์นะครับศูนย์ติดตามและเฝ้าระวังนะครับ
อืม
เราก็จะอยู่24ชั่วโมงนะทุกวันนะครับไม่หยุดนะฮะเพื่อติดตามสภาพอากาศแล้วก็
ค่ะ
เช็คนะว่าปริมาณน้ำปริมาณฝนเป็นอย่างไรนะครับอย่างนี้ก็ฝากนะฮะว่าประชาชนอย่าเพิ่งตระหนกนะครับ
อืม
ครับ
ทางส่วนราชการนะกรมอุตุนิยมวิทยาก็ดีทางกรมชลประทานก็ดีทางสนช.ก็ดีนะครับก็ปฏิบัติตามนะตามที่ข้อห่วงใยข้อกังวลของท่านนายกนะครับว่าต้อง พร้อมนะต้องเตรียมการในการช่วยเหลือในการเตือนภัยนะครับ
ครับ
ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะตอนนี้เราก็เฝ้าระวังอยู่ว่าจะเกิดปริมาณน้ำเท่าไหร่นะฮะที่จะไหลลงเขื่อนก็คาดการณ์นะณวันนี้อย่างที่ผมเรียนนะว่าปริมาณน้ำเนี่ยเรามีอยู่
ค่ะ
ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของเขื่อนก็คือ480
อืม
ล้านนะ
ค่ะ
เพราะว่าความจุของเขื่อนสามารถจุได้ถึง960 ล้านนะครับก็คือครึ่งหนึ่ง
ค่ะเอาเป็นว่าวันนี้ยัง ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจว่าเราสามารถที่จะบริหารจัดการผันน้ำจากตอนบนแล้วก็ระบายออกสู่ทะเลได้อย่างปลอดภัยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ วันนี้ขออนุญาตตรวจสอบสถานการณ์กับทางด้านท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่10เท่านี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยวเราคงต้องติดตามเรื่องของการระบายอยู่เพราะว่าน้ำเนี่ยยังคงไหลมาอย่างต่อเนื่องวันนี้ขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ